KONDOsan.
เพราะเบ็ตตี้โกงการแข่ง สโนไวท์และโดปี้ถึงจะแพ้ระดับแรกของการแข่งขันชีสที่ดีที่สุด แล้วก็ถึงการแข่งระดับที่2ของการแข่งขัน การทำโยเกิร์ตที่ดีที่สุด
ครั้งนี้เราต้องระวังให้ดีๆนะ เบ็ตตี้อาจเล่นตลกกับเราอีกครั้ง
เราจะไม่ยอมแล้ว ถ้าทำอีกเห็นดีแน่
ต้องทำโยเกิร์ตยังไงโดปี้ เธอบอกสูตรฉันได้ไหม
แน่นอน เริ่มจากนี่ก่อนนะ
เบ็ตตี้กำลังเริ่มวางแผนใหม่เพื่อสู้กับสโนไวท์และโดปี้
ถ้าฉันชนะการแข่งโยเกิร์ต ฉันจะเป็นแชมเปี้ยน ฉันต้องทำให้แน่ใจว่ามันจะเกิดขึ้น
เธอคิดอะไรอยู่เหรอฮะ
โยเกิร์ตของสโนไวท์ไม่ควรชนะฉัน แต่จะทำให้เสียได้ยังไง
ก็คงจะต้องให้ฉันช่วยอีกครั้งหนึ่งนะว่ามา
เดี๋ยวฉันก็คิดออกเอง ไปให้พ้นเลยปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามใจเธอเฮ้ย
นกแก้วบินหนีไปและเบ็ตตี้ก็เริ่มวางแผน
จะทำลายโยเกิร์ตเขายังไงดีนะ
แต่น่าเสียดายเบ็ตตี้คิดอะไรไม่ออกเลย
ถ้าฉันคว่ำถ้วยโยเกิร์ตซะไม่ เขาก็จะเห็นฉัน ถ้าฉันทำนมหกล่ะเอาไม่ อาจมีใครจับได้ว่าฉันทำ
แล้วนกแก้วก็กลับมา
ฮ่าฮ่าเธอยังคิดแผนไม่ออกใช่ไหมล่ะฮะ
เอ้ย ก็ได้ ฉันยอมแพ้ ขอความคิดดีๆหน่อยสิ
ทางออกน่ะมันง่ายจะตายไปรู้หรือเปล่า
เฮ้ยเยี่ยม ทำไมฉันคิดไม่ได้นะ
หลังจากที่สโนไวท์เรียนรู้สูตรการทำโยเกิร์ตจากโดปี้ เธอก็เริ่มทำงาน
มันง่ายดีนะ ฉันจะทำโยเกิร์ตที่ดีมากไม่ต้องเป็นห่วง
ฉันเชื่อเธอ เราต้องชนะการแข่งนี้ <laughs> เอออย่าเพิ่งมองนะ แต่เบ็ตตี้วางแผนอยู่แน่ๆ
<laughs> เรียบร้อย
โอ้ยเบ็ตตี้ใส่อะไรลงในนมเรา ฉันเห็นเธอทำ
ถ้ายังทำแบบนี้ ฉันคงต้องเอาคืนอย่างไม่มีทางเลือกแล้ว
อ่ะอืมอ่ะ เอ้ย มันเค็มปี๋เลย เบ็ตตี้ใส่เกลือในนมของเราอ่ะ
ตามฉันมาเถอะ
เฮ้ย เธอคิดอะไรอยู่เหรอ
สโนไวท์กระซิบข้างหูโดปี้ เบ็ตตี้อยู่หน้าเตาของเธอ
ฉันเตรียมโยเกิร์ตฉันได้แล้ว ครั้งนี้ฉันจะชนะแบบง่ายๆเลย <laughs>
โดปี้และสโนไวท์ไปยังที่เบ็ตตี้ทำโยเกิร์ต
นกแก้วของเธอไม่อยู่ ดีแล้วล่ะจำเอาไว้นะทำทุกอย่างตามแผน นายพร้อมหรือยัง
ใช่ พร้อมแล้ว
ฮะ
ไงเบ็ตตี้ ฉันไม่มีจุลินทรีย์มีชีวิตเลยเธอแบ่งให้ฉันบ้างได้ไหม
อะไรนะ เธออยากให้ฉันแบ่งจุลินทรีย์มีชีวิตให้เธอเหรอ
เราอาจจะต้องต่อสู้เพื่อแข่งขันกัน แต่ฉันคิดว่าเธอภาษีดีกว่า
ไร้เดียงสาหรือไง คิดว่าฉันจะปล่อยให้เธอชนะไปเหรอ
ขณะที่สโนไวท์กำลังคุยกับเบ็ตตี้ โดปี้แอบไปเปลี่ยนถัง
ฉันยอมแพ้เบ็ตตี้ ฉันคิดผิดเรื่องเธอ โชคดีนะ
นี่คิดเหรอว่าฉันจะช่วยเธอจริงๆอ่ะ ขี้แพ้เอ้ย <laughs>
หลังจากที่ผู้แข่งขันทำโยเกิร์ตเสร็จ พวกเขาแสดงให้กรรมการดู
เขาจะได้ชิมโยเกิร์ตที่ดีที่สุดแน่นอนฮะ
อืม อืม อืม
อืม อะไรกันเนี่ยโอ้ยไม่ไหวเลยโอ้ยไม่ไหวเค็มปี
อะไรเนี่ยโยเกิร์ตเค็มปี ฮะ แต่มันเป็นไปไม่ได้ เฮ้ยฉันน่าจะรู้ นี่เป็นฝีมือสโนไวท์ทั้งหมดเลย
และกรรมการก็ประกาศผลที่ได้
ยาฮูเราชนะแล้ว
เราทำให้เบ็ตตี้ได้ชิมรสชาติยาของตัวเอง
<laughs> มาแล้ว <coughs> นี่เราชนะอีกงั้นเหรอฮะว่าไง
ไม่
ฮะเฮ้ยเฮ้ยอะไรกัน
สโนไวท์ชนะ อย่ามายุ่งกับฉันนะไปให้พ้นเลย
เฮ้ย
สำหรับการแข่งครั้งสุดท้ายทุกคนจะรีดนมวัวของตัวเองใครก็ตามที่รีดนมเสร็จก่อนก็จะเป็นผู้ชนะการแข่งขันไป
งั้นก็ฝึกซ้อมกันอีกหน่อยเถอะ
เบ็ตตี้อยู่ปากเหวของการแข่งขันครั้งสุดท้าย
ผู้ชนะการแข่งขันการรีดนมจะได้เป็นผู้ชนะการแข่งด้วยครั้งนี้ฉันจะไม่ให้เกิดความผิดพลาด
อย่ามามองฉันนะฉันแนะนำเธอทุกครั้งไม่ได้หรอกนะรู้ไหมล่ะ
ครั้งนี้ฉันไม่ต้องให้แกช่วยฉันวางแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้วไปเลยไป
เฮ้ย เฮ้ย
ผู้เข้าแข่งขันทุกคนจัดให้ตัวเองอยู่ในพื้นที่รีดนมกับวัวของพวกเขา
ถ้าเราชนะการแข่งครั้งนี้เราจะช่วยเจ้าจุดแม่วัวได้
ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันจะรีบรีดนมให้เร็วที่สุด
เบ็ตตี้แอบเข้าไปในบริเวณ
หมายเลข7อยู่ไหนนะโอ้นี่ไงถังของสโนไวท์ นี่ <laughs> ทำให้เป็นรู แค่นี้ก็คงพอ กว่าเธอจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็สายเกินไปแล้ว
ในที่สุดกรรมการก็เข้ามาในบริเวณที่รีดนมเพื่อให้คะแนน ผู้แข่งขันทั้งหมดได้ถังใบใหม่
ดีมากสาวน้อย เธอทำได้ดีมาก เราได้นมมาเยอะเลย
เบ็ตตี้โมโหมาก แผนของเธอล้มเหลว เพราะสโนไวท์ได้รับถังใหม่เหมือนกัน
ทำไมถังนี่ไม่เต็มสักที เฮ้วัวไม่มีนมแล้วหรือไงเนี่ย
เฮ้เยน่าตกกระสโนไวท์รีดนมเร็วมากๆเลยถังของเธอเกือบจะเต็มแล้วด้วยตอนเนี้ย
อะไรนะ เป็นไปไม่ได้อะ
การแข่งขันได้สิ้นสุดลง และผลการแข่งถูกประกาศ
ผู้ชนะคือสโนไวท์
โอ้โหยาฮูเราได้เป็นแชมเปี้ยน
เธอปลอดภัยแล้วเพื่อนยาก ไม่มีใครขายเธอให้พ่อค้าเนื้อแล้ว
ฉันจะดูแลเธอเป็นอย่างดีเลย ฉันจะทำสุดยอดชีสและโยเกิร์ตด้วยนมของเธอ
เธอชนะฉันอีกแล้ว ฉันเกลียดสโนไวท์
เป็นความผิดเธอฉันเสนอความช่วยเหลือแต่เธอก็ปฏิเสธฉันเองนี่เฮ้ยไปละ
ไป อย่ามายุ่งกับฉันนะ